ยกให้คอมเมนต์นี้เป็นคำถามที่ตอบยากที่สุดต้อนรับปีใหม่เลยครับ ถ้าถามผมว่าทำขวดใหญ่ขึ้นได้ไหมตอบเลยนะครับว่าได้ แต่ถ้าลูกค้าขอให้ขายราคาเท่าเดิม ตรงนี้แหละครับที่แบรนด์เจ๊เล็กเราคิดหนักมาก เพราะทางร้านเองเนี่ยก็อยากทำตามที่ลูกค้าขอนะครับ แต่เราจะต้องมาดูกันก่อนนะครับว่าพอจะเป็นไปได้ไหม ก่อนอื่นนะครับจะพามาดูที่ตัววัตถุดิบหลักนั่นก็คือปูม้าครับ ซึ่งแน่นอนนะครับมาตรฐานของแบรนด์เราคือต้องใช้ปูม้าที่มีไซส์ใหญ่ สดใหม่ แล้วก็รับตรงจากชาวประมงเท่านั้น ตรงนี้จะเป็นต้นทุนที่เราไม่สามารถลดได้จริงๆครับ ยิ่งถ้าคนทำอาหารบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าวัตถุดิบที่ดีต้องมาคู่กับต้นทุนที่สูงเสมอ ต่อมาคือส่วนของการผลิตครับ รู้ไหมครับว่ากว่าจะได้เนื้อปูม้าแบบก้อนๆสวยๆแบบนี้ต้องใช้แรงป้าๆน้าๆนะครับชาวประมงหลายคนมากที่มีความชำนาญพิเศษในการมานั่งแกะปูม้า ซึ่งการแกะแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาเป็นวันเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องแยกเป็นส่วนๆของปูม้าออกจากกันอีก ซึ่งอยากบอกว่าปูม้าที่แกะเนี่ยจะไม่สามารถเละได้เลยนะครับ อีกอย่างเราจะต้องมีคนคอย QC แยกกากปูอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่จะพาไปทำน้ำพริก ทุกคนเห็นไหมครับว่าทุกขั้นตอนต้องอาศัยความอดทน แล้วก็แรงงานคนจำนวนมากในการผลิตน้ำพริกปูม้าแต่ละวัน ผมเลยขอปรับเป็นทำน้ำพริกปูม้าเจ๊เล็กขวดใหญ่ขึ้น แต่ปริมาณด้านในเท่าเดิมแทงก่อนได้ไหมล่ะครับ